ผมในฐานะเจ้าของร้านทองเอกจิวเวลรี่ขอสัญญากับลูกค้าว่าเราจะไม่หยุดการพัฒนาตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยหยุดการพัฒนาสินค้าและวันนี้ทางทองเอกจิวเวลรี่ก็ได้ให้บริการมาครบรอบ
สวัสดีครับ
10 ปีเต็มแล้วในการจำหน่ายทองปลอมรูปพรรณให้กับทางลูกค้า ทั้งในช่องทางออนไลน์และหน้าร้าน มาตลอดระยะเวลา 10 ปีเต็มนี้ ทางทองเอกจิวเวลรี่ได้รับความสนใจและได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากมาย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆ ปี ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่ 10 ทางทองเอกจิวเวลรี่ที่ผ่านมาเราพยายามพัฒนาสินค้าของเราแต่ในแต่ละเดือนในแต่ละปีขึ้นเรื่อยๆ ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยหยุดการพัฒนาสินค้า และพัฒนาการบริการต่อเนื่อง ให้ลูกค้าเข้าถึงสินค้าและการบริการที่ดีขึ้น ทางทองเอกจิวเวลรี่ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมาก ให้ความไว้วางใจกับทองเอกจิวเวลรี่เสมอมา และทางผมในฐานะเจ้าของร้านทองเอกจิวเวลรี่ขอสัญญากับลูกค้าว่าเราจะไม่หยุดการพัฒนา และจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีกทั้งการบริการและคุณภาพของสินค้าหลังจากนี้ทางทองเอกจิวเวลรี่ต้องขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ